ช่วงเวลาปิดเทอม น้ำหวาน เด็กหญิงผู้ซึ่งมีความตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี เธออยากได้เครื่องปริ้นสักเครื่อง เพื่อจะได้มีไว้ปริ้นงานส่งครูในรายวิชาต่างๆ เธอจึงตัดสินใจขอให้แม่ซื้อให้
แม่ ซื้อเครื่องปริ้นให้หน่อย
ถ้าแกอยากได้แกก็ไปขายลอตเตอรี่ช่วยฉันสิฉันจะให้เป็นรายวัน
แม่พูดแล้วนะหนูจะไปขายช่วยแม่ทุกวันเลย ว่าแต่แม่จะให้วันละเท่าไหร่ล่ะ
จ้าจ้าไปอาบน้ำไปเดี๋ยวแม่ขอดูพฤติกรรมก่อนว่าจะให้วันละเท่าไหร่
ค่ะแล้วทราบเย้ โอ้ยร้อนก็ร้อนขายมาค่อนวันแล้วนะเนี่ย ขายได้ไม่กี่ใบเอง จะมีทางไหนไหมนะที่เราจะหาเงินง่ายๆ โดยไม่เหนื่อยแบบนี้
บ่นอะไรของแกอยู่คนเดียวกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันก็ยากแบบนี้แหละ ไปไปไปขายทางนู้นไป
แม่ หนูร้อนอ่ะ หนูว่าหนูไม่ขายลอตเตอรี่แล้ว หนูว่าหนูจะหางานอื่นทำ งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะ
แล้วแกคิดว่าแกจะทำอะไร ไม่เอาหรอเครื่องปริ้นน่ะ
เอาสิแม่ แม่คอยดูนะ หนูจะหางานพิเศษทำ แล้วซื้อเครื่องปริ้นให้ตัวเองให้ได้เลย
งั้นแล้วแต่แกแล้วกัน แม่ไปขายลอตเตอรี่ก่อนล่ะ
เฮ้ยแก ทำไมไอ้เตยมาช้าจังเลยวะ นัดไว้8 โมง จะ9 โมงอยู่แล้วนะเนี่ย เออว่าแต่แกกินข้าวมายังกินแล้ว เฮ้ยมาก็ช้า
เรายังไม่ได้กิน
เฮ้ยเตย อยู่นี่ เร็วๆ
เอออยู่นี่ อะไรของแกเนี่ยยายน้ำหวานปิดเทอมก็ยังชวนฉันมาโรงเรียนแล้วนี่ดูสภาพแกสิอยากกลับไปติดเกาะมาซะงั้นแหละโทรมเชียว
ก็ฉันอยากได้เครื่องปริ้นน่ะ
อยากได้แล้วไงทำไมแกไม่ขอให้แม่แกซื้อให้ล่ะ
ฟังฉันก่อนสิ ฉันบอกให้แม่ซื้อให้แล้วแหละ แต่แม่ฉันให้ไปขายลอตเตอรี่ช่วยอ่ะ ว่าจะให้ค่าจ้างฉันเป็นรายวัน
ก็แค่ขายลอตเตอรี่นี่แกก็ไม่น่าโทรมขนาดนี้นี่นา
ก็ฉันไปขายมาแล้วอ่ะ มันร้อนมาก ฉันว่าจะหางานอื่นทำ แกว่ามีงานไหนแนะนำฉันไหม
แล้วแกอยากทำอะไรล่ะ ไปล้างจานร้านหมูกระทะป้าเกมไหมใกล้ๆบ้านแกด้วย
เออเออ ไปไป มันคงไม่ร้อนเหมือนกับขายลอตเตอรี่มั้งเนาะ งั้นเดี๋ยวฉันไปขออนุญาตแม่ก่อนนะ
น้ำหวานลงมือล้างจานกระทะย่างหมูกองใหญ่ด้วยความตั้งใจ แต่แล้วพอล้างๆอยู่ น้ำหวานก็เริ่มใจออก เพราะล้างมาจนทำให้น้ำหวานมือพอง เพราะแพ้น้ำยาล้างจาน
เหนื่อยก็เหนื่อย ยุงก็กัด แพ้น้ำยาล้างจานอีกเนี่ย เฮ้ย ไม่ทำแล้ว
แกนี่นะยายน้ำหวานทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ไม่เอาแล้วใช่ไหมเครื่องปริ้นอะ
เอาสิ ฉันก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน แต่แน่ๆฉันก็ยังอยากได้เครื่องปริ้นนะ
ยายหวานเอ้ยฉันว่าแกกลับไปขายลอตเตอรี่ช่วยแม่แกอะดีสุดแล้ว แกแค่ลองตั้งใจขายดูสิ
เออเออ ตั้งใจขายงั้นเหรอ คิดออกแล้ว
เฮ้ยยายหวานรอฉันก่อน
แม่หนูขอไปขายลอตเตอรี่ช่วยแม่อีกได้ไหม
อะไรของแกให้ยายหวาน ไหนบอกว่าไม่เอาแล้วไง
ก็หนูจะขายในแบบของหนูไง
ขายยังไงในแบบของแกนะ
ไม่บอกแม่รอดูเอาก็แล้วกัน งั้นแม่แบ่งแผงขายกับหนูก็แล้วกันนะ จะได้รู้ไปเลยว่าหนูจะขายได้หรือเปล่า
น้ำหวานทำแผงลอตเตอรี่ของตน โดยตกแต่งแผงในแบบที่เธอชอบ โดยใส่การ์ตูนให้ดูน่ารักน่ารักเป็นที่น่าสนใจของผู้คน และขณะเดินขาย น้ำหวานก็ตะโกนไปเรื่อยๆ พอเห็นคนเดินผ่าน น้ำหวานก็พูดเพราะๆขายอย่างตั้งอกตั้งใจ
ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ
เอาใจใส่มากกว่าครั้งแรก จนทำให้เขาขายลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงได้ในไม่กี่วันแม่ก็เลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้น้ำหวาน
ลอตเตอรี่ไหมคะ ลอตเตอรี่ไหมคะ
และพาน้ำหวานไปซื้อเครื่องปริ้นตามที่เขาต้องการ น้ำหวานได้ค้นพบแล้วว่า การทำสิ่งใดก็ตาม เมื่อเราทำด้วยความเอาใจใส่ ตั้งใจทำด้วยความเอาใจใส่แล้ว ต้องสำเร็จเสมอ เพราะถ้าหากเราทำงานที่เรารัก เราจะรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานตลอดชีวิต และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้งานออกมาดีคือ เราต้องรักงานที่เราทำ ดั่งพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 เรื่องหลักการทรงงาน ทำงานอย่างมีความสุข